สวัสดีทักทายพี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านครับในหน้าคลิปในหน้าช่องวันนี้กลับมาเจอกันวันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 ครับสุขสันต์วันแม่แห่งชาติกันด้วยครับวันนี้ด้วยโปรแกรมฟุตบอลคอฟุตบอลห้ามพลาดกันโดยเด็ดขาดครับเท่าที่เบนไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างที่จะยาวเหยียดและน่าสนใจมากๆครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยรอบคัดเลือกคาราบาวครับบวกกับบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2และยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ในหน้าคลิปในหน้าช่องแบบนี้เบนก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆมาฝากพี่น้องในหน้าช่องในหน้าคลิปเป็นประจำทุกๆวันกันเหมือนเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าช่องฝากไปด้วยครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่หน้าตอนนี้เบนไม่อยากให้พลาดแนวทางฟุตบอลดีๆอย่างแน่นอนครับง่ายนิดเดียวครับอยากให้ทุกท่านเปิดใจและตามเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันทางเข้าหมู่บ้านครับง่ายนิดเดียวปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนจะเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านและทุกคนจะเจอประตูสู่ความสำเร็จทุกคนจะเจอช่องทางเข้าหมู่บ้านส่วนแอปแดงพี่ยูเบนขึ้นให้ตามหน้าคลิปตรงนี้เลยแอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับย้ำกันอีกเป็นประจำทุกๆครั้งทุกๆคลิปครับว่าเข้าหมู่บ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับนี่คือครอบครัวฟุตบอลหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและนี่คือหมู่บ้านฟุตบอลที่ดีที่สุดในไทยแลนด์ณตอนนี้ครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ในหน้าคลิปในหน้าช่องวันนี้เบนจะขอโฟกัสที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ทั้ง3คู่เลยขออนุญาตมองกันก่อนในคู่แรกครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ครับทีมแกร่งจากตุรกีครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนอร์ดทีมดังทีมแกร่งจากฮอลแลนด์ครับก่อนเกมคู่นี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเขายกให้เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ครับวันนี้โจทย์เปิดมาเหนือกว่าเฟเยนูร์ดค่อนข้างเยอะครับคือวันนี้น้อยๆเฟเนบาเช่ต้องบังคับชนะไปก่อนค่อยจะยิ้มและเฮเต็มๆครับสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เฟเนบาเช่ครับวันนี้เชื่อว่าได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองจะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยย้อนกลับไปดูนัดแรกที่เจอกันในบ้านของเฟเยนูร์ดครับเป็นทางเฟเยนูร์ดที่กุมความได้เปรียบและแกร่งกว่าคือการเปิดบ้านชนะเฟเนบาเช่มาได้2-1เชื่อว่าวันนี้เฟเนบาเช่ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองกับผลงานในช่วงที่ผ่านมา โดยการที่ pre-season ครับเฟเนบาเช่ pre-season มา 6 เกมเป็นการชนะมา 4 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม ภาพรวมผลงาน pre-season ค่อนข้างที่จะดีมาก ส่วนทางเฟเยนูร์ดครับผลงานช่วง pre-season ก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครับเพราะ pre-season มา 6 เกมชนะ 2 เกมเสมอ 1 เกม และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันโดยการที่เฟเยนูร์ดนัดแรกเปิดฤดูกาลครับเป็นการเปิดบ้านชนะทางเบรด้ามา 2-0 วันนี้ถ้าย้อนกลับไปดูนัดแรกที่เจอกันค่อนข้างที่จะสู้กันแบบสูสีแต่ความเด็ดขาดในคุณภาพแนวรุกนัดแรกต้องยกให้กับเฟเยนูร์ดวันนี้ยังมองว่าจะเป็นบอลที่คู่ขี้สูสีแต่ภาพรวมกระแสต่างประเทศและโมเมนตัมต่างๆยังเอื้อให้กับเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่ว่าน้อยๆวันนี้จะกลับมาเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยคู่แรกที่น่าเชียร์เบนแนะนำให้เชียร์ไปที่เฟเนบาเช่ครับสวยจะจัดและสวยมากๆครับขยับมาดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคิกออฟพร้อมกันเลยครับคือเที่ยงคืนตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมดังทีมแกร่งอย่างเมาโม่ครับก่อนเกมเขายกให้กับโคเปนเฮเกนครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่าเมาโม่พอประมาณครับคือวันนี้โคเปนเฮเกนต้องบังคับชนะไว้ก่อนค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนยังชอบเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนครับว่าวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยและทะลุเข้าไปในรอบต่อไปครับนัดแรกที่เจอกันครับในบ้านของเมาโมเป็นการสู้กันแบบสูสีคู่ขี้ครับและก็จบสกอร์ด้วย0-0 คือภาพรวมถ้าวัดกันด้วย head to head ที่เจอกันครับเป็นทางโคเปนเฮเกนครับที่ผลงานโดยภาพรวมค่อนข้างที่จะดูดีกว่าและผลงานช่วงที่ผ่านมาวัดกันตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลของสวิสซุปเปอร์ลีกบวกกับยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกในช่วงที่ผ่านมานะครับโคเปนเฮเกนหลุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือนัดล่าสุดในลีกที่เป็นการเปิดบ้านพ่ายให้กับทาง AGF อาฮุดมา 3-2 แต่ถ้าเจาะลึกกันไปจริงๆครับ ในนัดที่แพ้ให้กับอาฮุดมาเป็นการ rotation เกือบ 4-5 คนในตัวจริงก็ว่าได้วันนี้วัดกันโดยภาพรวม 5 เกมหลังสุดของโคเปนเฮเกนเป็นการชนะ 3 เกมเสมอ 1 เกมและแพ้ไป 1 เกมส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเมาโม่ครับผลงานโดยภาพรวมรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการผลงานค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับโคเปนเฮเกนครับเพราะสะดุดแพ้มานัดล่าสุดในลีกเหมือนกันคือการเปิดบ้านพ่ายให้กับมอนบี้มา 1-3 ผลงานโดยภาพรวม 5 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมวันนี้ความได้เปรียบสภาพร่างกายสภาพอากาศความคุ้นชินเบนซ์ยังยกให้กับโคเปนเฮเกนเชื่อว่าวันนี้โคเปนเฮเกนจะเบียดชนะเป็นอย่างน้อย ปิดท้ายสวยๆขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลา 2:00 ตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมดังทีมแกร่งจากลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างนีซครับก่อนเกมเขายกให้กับเบนฟิก้าครับวันนี้เล่นในถิ่นฐานเล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่านี้เยอะพอประมาณครับคือวันนี้เบนฟิก้าน้อยๆต้องบังคับชนะไปก่อนใน 90 นาทีค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เบนฟิก้าครับเบนฟิก้าเบนมองว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองจะเปิดบ้านชนะย้ำชัยได้อย่างแน่นอนครับนัดแรกที่เจอกันค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเยอะครับในบ้านของนีซเป็นทางเบนฟิก้าที่บุกไปกุมความได้เปรียบและชนะมาได้2-0 วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองไม่ว่าจะเป็น head to head ที่เจอกันผลงานโดยภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น pre-season หรือในช่วงที่ผ่านมาผลงานก็ดีซะเหลือเกินหนำซ้ำที่เบนฟิก้าเล่นในบ้านตัวเองตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วเล่นดีในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและนัดแรกก็ชนะไปก่อนด้วยวันนี้มาเจอกับนี้ภาพรวม pre-season นี้อาจจะดีก็ตามจริงแต่ดีในการเล่นในบ้านแต่การที่นีซออกไปเป็นเกมเยือนถือว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับวันนี้ด้วยเกรดฟุตบอลค่าสัมประสิทธิ์บวกกับคุณภาพเกมรับเกมลุกแล้วเบนยังมองว่าเบนฟิก้าเหนือกว่าแบบชัดเจนครับแนะนำเชียร์เบนฟิก้าครับน้อยๆวันนี้ใน 90 นาทีจะเปิดบ้านเบียดชนะครับนี่คือ3ทีมเน้นที่น่าเชียร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในหน้าคลิปในหน้าช่องครับเบนยังย้ำเป็นประจำทุกๆครั้งทุกๆคลิปเหมือนเช่นเคยครับว่า3ทีมเน้นนี้แนะนำนะครับให้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรครับจะประกอบไปด้วย เฟเนบาเช่โคเปนเฮเกนเบนฟิก้าครับเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากให้พี่น้อง FC เบนเทพบอลทุกท่านครับเปิดใจและตามเข้ามาอยู่ในครอบครัวอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็เหมือนที่เบนบอกครับว่าเข้าครอบครัวเข้าหมู่บ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนครับสวัสดีครับ